พุทธธรรมคลายทุกข์ ในเช้าของวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า ณ พุทธอุทยานภูสวรรค์ ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ทูลถาม ต่อพระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ขอกราบนอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าขา วันนี้ลูก จะขอทูลถาม ปัญหาธรรม ถึงเรื่องของการ ชดใช้กรรมนะเจ้าค่ะ มีโยมคนหนึ่ง ให้ชื่อสมมุติแก่เขาว่า โยมวาลี โยมวาลี เขาเป็นคนที่รู้สึกว่า ตนเองนั้นมีกรรมเยอะมาก หมายถึง กรรมที่ไม่ดีนะเจ้าค่ะ รู้สึกว่าชดใช้เท่าไหร่เท่าไหร่ ก็ไม่จบไม่หมดเสียที ชีวิตของเขา เจอความทุกข์ยากลำบากปัญหาวุ่นวาย หลายอย่างเลยเจ้าค่ะ แต่ก็เหมือนไม่หมดเสียที จนเขารู้สึกเป็นทุกข์ท้อใจ กับชีวิตของตนเหลือเกินรวมถึง เขาก็กำลังมองหา ทางที่จะหมดหนี้กรรมเสียทีอยู่นะเจ้าค่ะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมคลายทุกข์ ให้กับโยมวาลี ด้วยเถิดเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ๋ย ถ้าเช่นนั้น ก็จงพากัน ตั้งจิตตั้งใจ สดับฟังธรรมนี้เถิด ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่คนเรานั้น เป็นหนี้กรรม หนี้บาป ที่สร้างเอาไว้ เมื่อสร้างเหตุใดเอาไว้ เหตุนั้นก็จะกลับมาเกิด ที่ตัวของเรา นั่นเป็นสิ่งที่แน่นอน ที่เราต้องชดใช้ กรรมใดที่ทำไปแล้ว ย่อมตีออกมา เป็นร้อยเท่าทวีคูณ ฉะนั้น โยมวาลีเอ๋ย กรรมที่ต้องชดใช้ จึงหนัก และดู ไม่หมดเสียที ลูกเอ๋ย กรรมที่ตนทำไปแล้ว เมื่อส่งผลมา ตนนั้นรู้ว่าเป็นกรรม ที่ตนก่อตนทำ ตนก็จง อโหสิกรรม โน้มรับสิ่งที่ก่อเกิดขึ้นนั้น แล้วก็ปล่อยให้มัน ได้ชดใช้ไปลูก เหมือนคนที่เป็นหนี้ เมื่อมีคนมาทวง เราก็ยังพอมีอยู่ ก็รีบจ่ายให้เขาไป ลูกเอ๋ย ชดใช้ไปเถิดลูก และไม่ต้องคิดว่า เมื่อไหร่ มันจะหมด มันจะจบเสียที ไม่ต้องไปนึกถึงมัน เราพอมี กำลังอยู่ เราก็ใช้ไปเรื่อยๆ โดยที่เรานั้น ไม่ต้องไปสนใจมัน เมื่อไปคิด ว่าเป็นหนี้มาก ก็เป็นทุกข์ลูกเอ๋ย เมื่อไปคิด ว่าเมื่อไรจะชดใช้หมด ก็เป็นทุกข์อีกลูกเอ๋ย เมื่อเราคิดว่า เราต้องชดใช้หนี้ ก็เป็นทุกข์อีกอยู่ดี ฉะนั้น เมื่อมันมีเหตุมาให้ใช้ ก็ใช้ไปตามเหตุของมัน โดยที่ปล่อยวาง ไม่ต้องไปสนใจ กับเมื่อไรจะหมด ทำไมต้องชดใช้ มีหนี้อยู่มาก ไม่ต้องไปสนใจมัน ลูกเอ๋ย จงประพฤติจิต ปฏิบัติตน ฝึกฝน เช่นนี้เถิดลูก วางจิตวางใจ ให้เป็นกลางกลาง ไม่ต้องไปนึกไปคิดอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น วางจิต ให้อยู่ อย่างสบายสบาย ถึงเหตุจ่ายก็จ่าย ถึงเหตุสร้างบุญสร้างความดีก็สร้างไป ทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องสนใจอดีตอนาคต ไม่ต้องยึดติด กับสิ่งที่ตนมี เมื่อทำจิตได้เช่นนี้เมื่อไหร่ ลูกก็จะหลุดจาก กรรมที่ก่อที่ทำเอาไว้ หลุดจาก ทุกสิ่งและทุกอย่างออกมาได้ โดยที่ลูกนั้น ไม่รู้ตัว วาลีเอ่ย ที่เป็นทุกข์อยู่มาก ก็เพราะว่าลูกแบก ตัวแบกตน แบกความลุ่มหลง แบกว่านั่นคือหนี้กรรมของเรา แบกว่านั่นคือ ตัวตนของเรา แบกว่าเมื่อไหร่ จะชดใช้หมด ก็เลยทำให้ลูกนั้น เป็นทุกข์ วาลีเอ่ย เมื่อไหร่ที่ลูกนั้นฝึกฝนตน จนวางหนี้ให้มันอยู่ของมัน วางอัตตาและตัวตนให้มันอยู่ของมัน วางเรื่องจะใช้หนี้ ให้มันอยู่ของมัน เรื่องใช้หนี้ ก็ให้มันอยู่ของมัน แล้วโยกจิตของตนออกจากสิ่งเหล่านั้นได้ เมื่อนั้นแหละลูก ลูกก็จึงจะหมดหนี้ วาลีเอ่ย ลูกนั้นเข้าใจผิดลูก การเป็นคน แล้วก็ชดใช้กรรมไป มันไม่มีทางหมดหรอกลูก เพราะบางที หากว่ามัน ไม่ใช่กรรมเก่า มันก็เป็นกรรมใหม่ กรรมใหม่ เพราะว่าตนยังยึดติดในตัวในตน ยังสร้างกรรมเพิ่มอยู่ กรรมใหม่ เพราะว่าตนนั้นยังมีเชื้อกิเลส และตัณหาครอบงำอยู่ ก็เลยเป็นกรรมใหม่ ใหม่เพราะยึดติดลุ่มหลง ยึดถือ ในอัตตาและตัวตน ในสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนั้น เป็นของตน กรรมความคิดนั้น กรรมกระทำ กรรมจากการกระทำนั้น ก็เลยส่งผล มาทำให้ลูกนี้ เป็นทุกข์ ไม่รู้จบ เมื่อไหร่ละลูก กรรมมันจะหมดเสียที เพราะลูกไม่ยอมคลาย ไม่ยอมทิ้งกรรมอันนั้น มัวแต่ยึดไว้แล้วคิดว่าใช้กรรมไป ใช้กรรมไป ลูกเอ๋ย จนตายมันก็ไม่หมดลูก เพราะว่าเรา ไม่ยอมละ ไม่ยอมทิ้งมัน วาลีเอ๋ย ทีนี้ลูกเข้าใจแล้วหรือยัง ว่าการชดใช้กรรมหมด มันเป็นเช่นไร จงจำเอาไว้เถิดลูก เมื่อไร ที่วางได้ ละจากความยึดตัวยึดตน ยึดของของตนได้ วางใจให้เป็นกลางกลางได้ เมื่อนั้นแหละลูก จึงจะหมดกรรม หากว่าลูกไปยึดเหตุปัจจัยภายนอก ถ้าหายเจ็บหายป่วยเมื่อไหร่ คือหมดกรรม หยุดมีปัญหาเมื่อไหร่ คือหมดกรรม ร่ำรวยเมื่อไหร่ คือหมดกรรม ถ้าไปคิดเช่นนั้นแล้วก็ ชดใช้จนตายก็ไม่หมดหรอกลูก เพราะสิ่งเหล่านั้น เป็นของคู่อยู่กับโลก เป็นของคู่อยู่กับจักรวาลวัฏสงสาร เป็นของที่ดวงจิตทุกดวง ต้องเผชิญผ่านพ้น หากยังไม่สามารถดับการเกิดของตนได้ โยมวาลีเอ่ย การที่คนเรานั้นจะหมดกรรม หมดแค่ที่ว่าเราวางได้แล้วหรือยัง ปัญหาเหล่านั้นทำอะไรเราได้หรือเปล่า ลูกเอ๋ย แม้แต่องค์พระพุทธเจ้า ที่บำเพ็ญจนตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ยังมีการเจ็บการป่วย การสูญเสีย การพลัดพรากจาก ก็ยังมีปัญหามากมาย แต่องค์พระพุทธเจ้าหมดกรรม หมดเพราะว่าได้โยกจิตออกจากปัญหาเหล่านั้นเสียแล้ว ไม่ได้แบกเอาไว้ ไม่ได้ยึดในตัวในตนไว้ ทิ้งทั้งกาย สิ่งที่เกี่ยวข้องกับกาย สิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวกับตนนั้นทิ้งลงเสียแล้ว ความทุกข์ใดจึงไม่มี กรรมวิบากใดจนหมดลงไป เพราะว่าตนได้โยกจิตออกจากปัญหาเหล่านั้น เห็นเป็นธรรมดา ว่าในวัฏสงสารนี้ ก็เป็นเช่นนี้แหละ องค์พระพุทธเจ้าจึงหมดกรรม องค์พระอรหันต์ ทุกพระองค์ก็เหมือนกัน เมื่อสำเร็จในการละวาง ถอดถอนความลุ่มหลงในตนเสียแล้ว สิ่งต่างๆทั้งหลาย ที่เป็นความทุกข์ ก็ไม่ทุกข์แล้ว ที่เป็นหนี้กรรม ก็ไม่มีแล้ว แต่ใช่ว่าปัญหา จะหยุดเกิดขึ้นกับองค์พระอรหันต์องค์นั้น แต่เป็นเพราะว่า ท่านทั้งหลายเหล่านั้น สามารถ ที่จะยกจิตโยกจิตออกจากปัญหาเหล่านั้น ได้แล้วต่างหากเล่า กรรมวิบากใดๆ ก็เลยหมดไป หนี้กรรม ก็เลยเหมือนใช้หมดไปแล้ว เพราะไม่มีอำนาจอะไร ต่อองค์พระอรหันต์ เหล่านั้นแล้ว ทีนี้ ลูกก็ลองทำดู อย่าไปยึดตัวยึดตน อย่าไปจมอยู่กับชีวิตของฉัน ความทุกข์ของฉัน ความลำบากของฉัน อย่าไปแบกเอาไว้ แล้วก็คิดว่านี่กรรมของฉัน ยึดตัวยึดตนยึดของของตน ลูกเอ๋ย เมื่อทำเช่นนี้ ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่จึงจะหมดหนี้กรรม ถึงแม้ว่าตายไปแล้ว ก็ยังมีหนี้อีกนั่นแหละลูก ยังคงต้องเป็นไปตาม หนี้กรรม เพราะว่าตนกรรมเอาไว้ ถือเอาไว้แบกเอาไว้ ไม่ยอมวาง ลูกเอ๋ย หนี้กรรมจะหมด ก็ต่อเมื่อลูกนั้น วางหนี้กรรม ทิ้งสลัดลงออกจากตัวลูก แต่ไม่ใช่เพราะปัญหาหยุดเกิด ไม่ใช่เพราะร่ำรวยแล้ว ไม่ใช่เพราะเรื่องอื่นๆเลย คนที่หมดหนี้กรรม คือคนที่สามารถอยู่เหนือปัญหาต่างๆโดยไม่สุขไม่ทุกข์ใดต่างหากเล่า จึงเป็นคนที่หมดหนี้กรรม ลูกเอ๋ย ลูกลองถามดู คนที่เขารวยรวยมาก เขาหมดหนี้กรรมหรือเปล่า คนที่เขานั้น ใช้ชีวิต ลำบากตลอดชีวิตจนวันตาย ลองทบทวนดูดีๆว่าเขาหมดกรรมจริงหรือเปล่า บางคนบางดวงจิต เมื่อตายไปเป็นผีแล้ว ยังตกละกรรมลำบากมากกว่าตอนเป็นมนุษย์อีกลูกเอ๋ย ฉะนั้น การที่คนคนหนึ่งจะหมดหนี้กรรม ก็เพราะว่าคนคนนั้นหยุดกรรม หยุดยึดถือ แบกสิ่งเหล่านั้นเอาไว้ต่างหากเล่า จงทำความเข้าใจเสียใหม่ วาลีเอ๋ย ที่เธอคิดว่าเมื่อไหร่จะหมดหนี้กรรม ชดใช้มามากแล้วนะ เมื่อไหร่จะจบเสียที นั่นคือความคิด ในรูปแบบของการยึดถือลูกเอ๋ย นี่ก็ส่วนนี้ กรรมก็ส่วนกรรม ช่างมันเถิด ทำความดี ก็ส่วนความดี ฝึกฝนอบรมจิตของตน ให้มีศีล ธรรม สมาธิและปัญญา ให้จิตของตนนั้น มีพลังเข้มแข็ง อยู่เหนือ ปัญหาเหล่านั้น ก็พอแล้วลูก คนที่ยัง ยึดยังแบกยังถือ กองขยะเอาไว้กับตน ยังไงยังไง ก็ยังเหม็นอยู่ดี เพราะตนถือเอาไว้ แล้วพร่ำบ่นว่าเมื่อไหร่จะเลิกเหม็น มันจะเลิกเหม็นได้อย่างไรเล่า เมื่อมือยังถือเอาไว้ หลังยังแบกขยะไว้อยู่เลย เมื่อไรก็ตาม ที่ยอมวางทิ้งขยะเหล่านั้นลงจากตัวเสีย แล้วชำระล้างร่างกายให้สะอาด เดินห่างออกจากกองขยะนั้นไป เมื่อนั้นแหละลูก ความสุขที่แท้จริงจะเข้ามาหา กรรมวิบากจึงจะหมดไป ฉะนั้น การที่ชดใช้กรรมหมดหรือไม่ อยู่ที่จิตใจของเรา ว่าปล่อยวางได้เมื่อไหร่แล้วต่างหากเราลูก จงประพฤติด้วยศีลธรรมสมาธิปัญญาเถิด แล้วลูกนั้น ก็จะ พบกับการหมดหนี้กรรม ทั้งที่ไม่ต้องรอให้ตาย ลูกเอ๋ย การตายไม่ได้ทำให้หมดหนี้กรรม การคิดมาก หรือดิ้นรนชดใช้กรรมไปก็ไม่ทำให้หมดลูก แต่การฝึกละวาง ในกรรมต่างๆในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่ยึดถือว่าเป็นตัวตนต่างหากเรา ที่จะทำให้ตน หมดเวรหมดกรรมจริงๆ
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่เมตตาเจ้าค่ะ เชื้อกิเลสตัณหาสั่งให้เรารู้สึกไปต่างๆนานา ก็เลยทำกรรม ตราบใดก็ตามที่เรายังมีเชื้อกิเลสตัณหา เราก็จะยังมีความรู้สึกและยังมีกรรม กรรมดีกรรมไม่ดี ยังกรรมเอาไว้ยึดเอาไว้ มันก็เลยไม่หมดกรรมเสียที ต่อให้ตายแล้วเกิด เกิดแล้วตาย ก็ไม่หมด แต่ถ้าเกิดว่าเรา ชำระล้างกิเลสตัณหา คือความรักโลภโกรธหลง ความอยากและความไม่อยากลงเสียจากเราแล้ว กรรมทั้งหลาย ทั้งดีไม่ดีก็หมดจากเรา เราไม่มีความลุ่มหลงยึดติดใดๆ สิ่งใดเล่าจะมาเกาะที่เราอีก สิ่งใดเล่าจะทำให้เราทุกข์อีก เมื่อนั้นแล กรรมจะหมดจากเรา ไม่ว่าเราจะยังเป็นคนอยู่ กรรมวิบากก็จะหมดลงไปเสียแล้ว และเมื่อเราดับจากกายนี้ไป เราก็จะเจอกับองค์พระพุทธเจ้า อยู่ในดินแดนพระนิพพาน มีความสุขที่เป็นนิรันดร เช่นนั้นหรือเจ้าคะ
ถูกต้องแล้วลูก มีกรรมอยู่ ชดใช้กรรมอยู่ กรรมไม่หมดเพราะไม่วาง ถ้าจะวางได้ ก็ต้อง ชำระล้างกิเลสตัณหาออกจากตนได้จึงวางได้ เมื่อวางได้ทุกอย่าง เมื่อหมดกรรม จะได้พบกับพระนิพพาน จะได้ถึงที่ที่ไม่มีกรรม อย่างแท้จริง ตราบใดที่ยังมีกิเลสตัณหาครอบงำอยู่ อย่าถามหาการหมดกรรมเลยลูก เพราะมันไม่มีทางหมด
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่เมตตาสอนสั่งชี้ทางสว่างให้กับลูกทั้งหลายได้เข้าใจการหมดกรรมเจ้าค่ะ เพราะว่าจะมีดวงจิตเยอะแยะมากมายเลย ที่เขาชอบถามหาเรื่องนี้นะเจ้าค่ะ ชอบบอกว่าเมื่อไหร่จะหมดกรรมสักทีแบบนี้นะเจ้าค่ะ เขาจะได้ เข้าใจถูกต้อง และจะได้นำไปประพฤติปฏิบัติตามเจ้าค่ะ สาธุ